ชาดกว่าด้วย คนขี้โอ่ อรรถกถา กตาหกะชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ครั้งนั้นเมื่อพระศาสดาและเหล่าพระภิกษุพุทธสาวกได้เผยแผ่ศาสนา ก็มีกุลบุตรจากตระกูลต่างๆเลื่อมใส บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนามากมาย เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากพระอุปัชฌาย์ครู อาจารย์ ต่างก็ตั้งใจฝึกปฏิบัติตนมุ่งสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์กันอย่างจริงจัง หนึ่งในวัดปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ก็คือ การทำความสะอาดบริเวณวัด เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงแยกย้ายกันไปศึกษาธรรมะตามความสนใจของแต่ละรูป บางรูปก็ไปสนทนาธรรมกับเหล่าพระธรรมเสนาบดี บางรูปก็ปลีกตัวไปฝึกปฏิบัติตน เช่นเจริญวิปัสสนา นั่งสมาธิ หรือเดินจงกรม ในพระวิหารเชตวันมีพระภิกษุที่มีนิสัยขี้โอ่รูปหนึ่ง มักจะพูดจาโอ้อวด ยกตนข่มท่าน พูดถากถางพระภิกษุรูปอื่นเป็นประจำ จึงทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นบ่อยๆ เมื่อพระศาสดาทรงทราบเหตุ ก็มีรับสั่งให้เรียกพระภิกษุทั้งหมดนั้นมาเข้าเฝ้าในโรงธรรมสภา แล้วตรัสสอนด้วยอดีตนิทานดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี มีเศรษฐีประจำพระนครคนหนึ่ง มีสมบัติมากมายเหลือคณานับ ในวันที่ภรรยาของเศรษฐีคลอดลูกนั้น นางทาสีหรือทาสในเรือนของท่านก็คลอดลูกในวันนั้นเหมือนกัน ภรรยาของเศรษฐีและนางทาสีต่างก็คลอดลูกชายเหมือนกัน เด็กทั้งสองจึงเติบโตมาด้วยกัน เมื่อลูกชายของเศรษฐีไปเรียน เด็กชายลูกทาสนั้นก็ถือกระดานชนวนตามไป พลอยได้เรียนหนังสือกับลูกเศรษฐีไปด้วย ซึ่งเด็กชายลูกทาสนั้นเป็นเด็กที่มีหน้าตาดี ผิวพรรณผ่องใส ทั้งยังฉลาดเฉลียว ช่างพูด ช่างประจบเอาใจ คนทั่วไปเรียกเด็กคนนี้ว่ากตาหกะ กตาหกะได้รับความเมตตาจากเศรษฐีให้ทำหน้าที่เป็นเสมียนดูแลคลังพัสดุในเรือนของท่าน แต่กตาหกะนั้นเป็นผู้มักใหญ่ใฝ่สูง กลัวความไม่มั่นคงในชีวิต จึงคิดว่าตนจะไม่ยอมเป็นทาสตลอดไป เขาทราบว่าเศรษฐีนั้นมีสหายรักที่ร่ำรวยไม่แพ้กันอยู่ที่เมืองชายแดน จึงคิดจะทำให้ชีวิตของตนพ้นจากความเป็นทาส กตาหกะทำจดหมายปลอมขึ้นมาหนึ่งฉบับ เอาตราประทับของเศรษฐีมาใช้ประทับบนจดหมาย จากนั้นก็ขโมยข้าวของที่มีค่าอีกจำนวนหนึ่งจากคลังพัสดุที่ตนดูแล แล้วเดินทางไปหาสหายของเศรษฐีที่เมืองชายแดน พร้อมกับนำจดหมายและข้าวของที่ตนขโมยนั้นไปมอบให้เศรษฐีที่เมืองชายแดน โดยในจดหมายนั้นมีเนื้อความว่ากตาหกะคือลูกชายของเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสี ที่มาเมืองชายแดนนี้เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ของสองครอบครัว ขอให้เศรษฐีแห่งเมืองชายแดนจงยกลูกสาวให้แต่งงานกับกตาหกะ และให้กตาหกะอยู่ซะที่เมืองนี้ เมื่อมีโอกาสอันเหมาะสม เศรษฐีแห่งเมืองพาราณสีจึงจะมาเยี่ยม ฝ่ายเศรษฐีเมืองชายแดน เมื่อเห็นจดหมายที่มีตราประทับของสหายรัก พร้อมกับของบรรณาการที่มีค่า ก็เชื่อสนิทใจ รีบจัดแจงยกลูกสาวให้กับกตาหกะ พร้อมทั้งจัดงานแต่งงานให้เสร็จสรรพ กตาหกะนั้น เมื่อได้มาเป็นเขยของเศรษฐีที่นี่ก็ทำตนมีรสนิยมสูง ขี้โอ่ ดูถูกผู้อื่น แม้เหล่าบริวารทั้งหลายจะนอบน้อม นำของกินของใช้มาให้ ก็ไม่เคยถูกใจอะไรเลย มีแต่กล่าวติเตียนและดูถูกคนว่าไร้สกุลบ้านนอกอยู่เสมอๆ ฝ่ายเศรษฐีที่เมืองพาราณสีนั้น เมื่อไม่เห็นกตาหกะทาสหนุ่มผู้ดูแลคลังพัสดุหลายวันเข้า ก็เป็นห่วง ถามใครก็ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน เศรษฐีจึงส่งคนออกไปตามหาจนทั่วเมืองพาราณสี เมื่อไม่พบก็ส่งคนออกไปตามหาในเมืองอื่นๆอีก จนในที่สุดก็มีคนมาแจ้งว่าไปพบกตาหกะที่เมืองชายแดน และเล่าเรื่องราวของกตาหกะให้ฟัง เมื่อเศรษฐีฟังเรื่องราวแล้วก็เห็นว่ากตาหกะทำในสิ่งที่ไม่สมควร จึงไปกราบทูลลาพระราชา เพื่อขออนุญาตเดินทางตามธรรมเนียมของเศรษฐีประจำพระนคร เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว ก็ออกเดินทางไปสู่เมืองชายแดนพร้อมกับบริวารจำนวนมาก ข่าวว่าเศรษฐีจากเมืองพาราณสีกำลังเดินทางไปที่เมืองชายแดนถูกพูดถึงไปทั่ว เมื่อกตาหกะได้ยินก็รีบวางแผนเอาตัวรอด กะระยะเวลาว่าขบวนจากเมืองพาราณสีคงจะใกล้เข้ามาแล้ว จึงทำทีเป็นไปบอกกับเศรษฐีผู้เป็นพ่อตาว่า ตนจะเป็นผู้จัดขบวนของกินของใช้ไปต้อนรับบิดาของตนที่นอกเมือง ส่วนทางบ้านนี้ให้ภรรยาของตนจัดการต้อนรับเตรียมไว้ กตาหกะนำอาหารการกินและสิ่งของอำนวยความสะดวกพร้อมบริวารจำนวนมากออกไปต้อนรับเศรษฐีที่มาจากเมืองพาราณสี กตาหกะนั้นเมื่อเจอหน้าเศรษฐีจากเมืองพาราณสีก็รีบเข้าไปไหว้อย่างนอบน้อมอย่างที่ทาสพึงกระทำต่อนาย แล้วสั่งให้บริวารของตนกลับไปก่อน แล้วกตาหกะก็อยู่ปรนนิบัติดูแลทุกช่วงเวลา ทั้งตอนที่เศรษฐีทานอาหาร อาบน้ำ หรือแม้กระทั่งตอนที่เศรษฐีถ่ายทุกข์หนักทุกเบา เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาหมอบแทบเท้าเศรษฐี ขอร้องไม่ให้เศรษฐีเปิดเผยความจริงเรื่องที่ตนเป็นลูกทาส ทั้งยังเสนอทรัพย์สินเพื่อเป็นการปิดปากอีกด้วย เศรษฐีมองดูกตาหกะด้วยความทึ่งในความเฉลียวฉลาดในการเอาตัวรอด ทั้งการนอบน้อมเข้ามาปรนนิบัติและการเจรจากับตน จึงกล่าวปลอบว่าเจ้าไม่ต้องกังวลดอก แล้วเศรษฐีก็เดินทางไปสู่บ้านเศรษฐีผู้เป็นสหาย ตลอดระยะเวลาที่พักอยู่บ้านสหายนั้น เศรษฐีจากเมืองพาราณสีก็ได้รับการดูแลจากกตาหกะเป็นอย่างดี ซึ่งเศรษฐีก็พูดจาและปฏิบัติต่อกตาหกะเสมือนเป็นลูกชายจริงๆ จนถึงวันที่ใกล้จะเดินทางกลับ เศรษฐีจากเมืองพาราณสีจึงเรียกลูกสะใภ้มา ทำทีว่าให้ช่วยหางอกหาเหาบนหัวให้หน่อย แล้วก็รีบเลียบเคียงเคียงถามว่า แม่คุณกตาหกะอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง ทำความลำบากใจอะไรให้เธอหรือไม่ ลูกสะใภ้ตอบว่า ลูกของคุณพ่อไม่มีอะไรต้องตำหนิเลย นอกจากเรื่องอาหารการกินที่เรื่องมากและจู้จี้ไปหน่อยเท่านั้นเจ้าค่ะ เศรษฐีได้ยินดังนั้นจึงบอกว่า ปกติกตาหกะเป็นคนที่กินยากมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เอาอย่างนี้พอจะให้มนต์สำหรับผูกปากกตาหกะเอาไว้ ต่อไปนี้ถ้ากตาหกะบ่นจู้จี้แล้วก็เจ้าจงพูดมนต์นี้ แล้วเศรษฐีจากเมืองพาราณสีก็สอนมนต์แก่ลูกสะใภ้ หลังจากเศรษฐีเมืองพาราณสีกลับไปพร้อมกับขบวนของฝากอันยิ่งใหญ่อลังการ และเงินทองอีกจำนวนหนึ่งที่กตาหกะจัดเตรียมให้แล้ว กตาหกะก็ยิ่งเย่อหยิ่งจองหองมากยิ่งขึ้น วันหนึ่งเมื่อภรรยาของเขาจัดเตรียมอาหารเลิศรสต่างๆ และถือทัพพีคอยเตรียมตักข้าวอยู่นั้น กตาหกะก็เริ่มติเตียนอาหารอย่างไม่ไว้หน้า ภรรยาของเขาจึงกล่าวมนต์ที่เศรษฐีเมืองพาราณสีสอนไว้ ซึ่งแปลความหมายได้ว่า ผู้ใดไปอยู่บ้านคนอื่นแล้วยังพูดจาโอ้อวด ระวังนายจะตามมาเฆี่ยนด้วยหวาย ตีตราเครื่องหมายทาสและแฉชาติกำเนิด เมื่อรู้ตัวแล้วจงเลิกนิสัยเรื่องมาก กินเถิด อย่าเอาสันดานทาสมาแสดงให้คนอื่นรู้ ไม่อย่างนั้นจะเดือดร้อนได้ ซึ่งภรรยาของกตาหกะก็กล่าวถ้อยคำออกมาโดยไม่รู้ความหมายใดๆ เพียงแต่ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองตามที่ได้รับการสอนมาเท่านั้น แต่กตาหกะเข้าใจทุกถ้อยความ เขาตกใจว่าเศรษฐีเมืองพาราณสีคงจะบอกความจริงกับภรรยาของตนหมดแล้วแน่ๆ จึงรีบก้มหน้าก้มตากินอาหาร หลังจากนั้นมาเขาก็อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ติเตียนเรื่องใดๆอีกเลย เขาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองชายแดนนี้อย่างสงบตราบสิ้นอายุขัย พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่ากตาหกะในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้มักโอ้อวดในบัดนี้ ส่วนเศรษฐีเมืองพาราณสี คือเราตถาคต